大家好ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับสาระน่ารู้ในวิชาภาษาจีนค่ะ ซึ่งนะคะเดือนนี้ก็คือเดือนกันยายนนะคะ ก็มีเทศกาลสำคัญนะคะของชาวจีนค่ะ ซึ่งก็คือเทศเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ
การ
จงชิวเจียนะคะ วันไหว้พระจันทร์เป็นเทศกาลที่มีความสำคัญสำหรับคนจีนมากเป็นอันดับสองรองจากเทศกาลตรุษจีน อยู่ในช่วงกาลฤดูใบไม้ร่วง ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ของทุกปีตามปฏิทินจันทรคติของจีน ปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่ ในเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะไม่ได้เลยนะคะ ก็คือขนมไหว้พระจันทร์นะคะ เรียกว่าเย่ปิ่งนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นทรงกลมๆนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ พระจันทร์นะคะ หรือความหมายก็คือเกี่ยวกับให้ความกลมเกลียวในครอบครัวนะคะ ซึ่งทำไมต้องเป็นทรงกลมนะคะ ก็เพราะว่าเป็นขนมที่เราใช้สำหรับไหว้พระจันทร์ จึงต้องทำรูปทรงให้เหมือนกับดวงจันทร์นั่นเอง ความสำคัญของประเพณีการไหว้พระจันทร์นะคะ ชาวจีนถือว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นเทศกาลสำคัญที่ทุกคนในครอบครัวต้องมาอยู่รวมกันพร้อมหน้าพร้อมตาและรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ด้วยกันพร้อมชมพระจันทร์เต็มดวง เป็นประเพณีที่ชาวจีนสืบต่อกันมานานนับปี มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับวันไหว้พระจันทร์มากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของตำนานฉางเอ๋อเทพธิดาแห่งดวงจันทร์
ก่อนเนี่ยมันเนี่ยมันมีดวงอาทิตย์ทั้งหมดสิบดวงด้วยกันทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนมากใช่
อืม ร้อนมากๆเลยอืม
แล้วมีวีรบุรุษคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่า
ชื่อว่าโฮอี้หรือเปล่า
ใช่ชื่อว่าโฮอี้เขาเป็นคนที่เก่งธนูมากเขายิงธนูเพียงดอกเดียวขึ้นฟ้าปึ้ม
อืม
แล้วก็โดนพระอาทิตย์ถึงเก้าดวงด้วยกันเออ
โอ้โห
ทำให้ทุกคนเนี่ยชื่นชมเขาด้วยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แบบลุ่มหลงใน
ลาภยศยศถาบรรดาศักดิ์เออ
เออใช่ ใช่เขาก็เลยอยากที่จะอายุยืนยาว
อ่า
อืมเขาก็เลยไปขอยาอายุวัฒนะมา
ขอมาจากใครเหรอ
ขอมาจากเทพองค์หนึ่งเพื่อมากินเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอายุยืนยาวนั่นเอง
อืม อืม อืม
แต่แฟนของเขาเนี่ยที่ชื่อ
ฉางเอ๋อ่
ใช เขาเนี่ยเห็นว่าไม่ควรที่จะให้โฮอี้กินเลยถ้าหากว่าโฮอี้กินแล้วเนี่ยจะนำพาความเดือดร้อนมาแก่ประชาชนแล้วก็บ้านเมือง
อ๋อ
เอ
ฉางเอ๋อก็เลยยอมที่จะกินเองใช่ไหม่
ใช แล้วพอกินแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อายุยืนยาวอย่างเดียวมันบินขึ้นไปถึงบน
อืม ใช่ ดวงจันทร์เลย
ใช่
ไม่ต้องใช้นาซาบินไปเลยนะเนี่ย
ไปอยู่โน่นเลย เออ
ต่ายเนี่ยเป็นคนคอยดูแลแม่นางฉางเอ๋ออยู่บนดวงจันทร์นะ
อือหือ
นะคะ แล้วก็เมื่อเกิดโรคระบาดบนโลกเนี่ยเทพธิดาฉางเอ๋อก็ส่งกระต่ายเนี่ยที่แปลงเป็นหญิงสาวมาตำยาและดูแลรักษาผู้ป่วยบนโลกเลย
อ๋อ
อันนี้คือตำนานนะคะก็
โอ้โห
ผู้คนก็ทำเช่นนี้เมื่อกาลเวลาผ่านไปจึงได้พัฒนามาเป็นวันเทศกาลแห่งไหว้พระจันทร์ของเราในปัจจุบันนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งที่มาเรื่องของตำนานวันไหว้พระจันทร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ
สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก